สำหรับเทคนิคที่จะเอามาแชร์กันในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ Copy ไฟล์ที่มีอยู่บนไทม์ไลน์นะครับ โดยที่ เป็นการ Copy แบบเรียงต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง จับโยกไฟล์ที่เรา Copy เพิ่มขึ้นมานะครับ ไปวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ส่วนวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ ปกติเวลาที่เราจะ Copy ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งบนไทม์ไลน์ของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการจิ้มเลือกที่ตัวไฟล์ถูกไหมครับ แล้วก็แตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ หรือในกรณีที่เพื่อนๆคนไหนใช้คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะใช้วิธีการจิ้มเลือกไฟล์เหมือนกันนะครับ แล้วก็แตะปุ่ม Command นะครับ แล้วก็ปุ่ม D Dog พร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นการ Copy ไฟล์ที่เราต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ เวลาที่เรา Copy ไฟล์เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวไฟล์ที่ถูก Copy เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะซ้อนอยู่ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็น layer ที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เวลาที่เรา Copy มันก็จะซ้อนขึ้นไปด้านบนแบบนี้ เรื่อยๆ ถูกไหมครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ก็จะถูก Copy เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ โดยที่มันจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าซ้อนขึ้นไปอยู่บน layer ที่อยู่ด้านบน หรือด้านล่างถัดลงไปนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็จะมาถึงตรงส่วนที่ผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือวิธีการที่เรา Copy แบบเดียวกันเลย แต่ว่าตัวไฟล์ที่เรา Copy เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้ซ้อน layer เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นการ ทำให้ตัวไฟล์ที่เรา Copy เนี่ยนะครับ วางเรียงต่อกันไปแบบนี้นะครับ เรื่อยๆเลย ถามว่าอันนี้มันจะมีประโยชน์กับในกรณีไหนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นไฟล์ Overlay ที่ผมโหลดเอามาไว้ใช้งานนะครับ ในกรณีที่เราต้องการ Copy ไฟล์ตัวนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตัวความยาวของตัวไฟล์ Overlay ที่โหลดมาเนี่ยครับ เป็นไฟล์วิดีโอมีความยาว 15 วินาที สมมุติว่าผมต้องการจะใช้ตัวไฟล์ Overlay อันนี้ตลอดทั้งคลิปเลยนะครับ สมมุติ ผมก็ต้องใช้วิธี Copy แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาวาง Copy แบบนี้ แล้วก็มาวาง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เรา Copy แบบปกตินะครับ ตัวไฟล์ที่ เราต้องการจะเอาเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแบบปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไป เปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้ให้เป็น โปร่งใสก่อนนะครับ เลือกสกรีนแล้วก็ ผมจะแยกเสียงออกมานะครับ ลบทิ้ง โอเค ทีนี้กลับมานะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ ว่าเราจะสอนวิธีการ Copy ไฟล์โดยที่เราไม่ต้องจิ้มเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาวางนะครับ เราจะใช้วิธีการ Copy แล้วก็ให้ไฟล์ที่เรา Copy เนี่ยวางต่อกันไปเรื่อยๆนะครับมาดูวิธีการนะครับ ก็ให้เราจิ้มเลือกที่ตัวไฟล์ครับ จากนั้นให้เรามาที่คลิปบอร์ดนะครับ แล้วก็แตะเลือก Copy เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเส้น Playhead นะครับ มาวางไว้ตรงท้ายของไฟล์อันนี้เลยนะครับ แล้วก็แตะที่คลิปบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก Paste ปกติเนี่ยถ้าเป็นไฟล์ แบบนี้นะครับ พวกไฟล์ Overlay เนี่ยก็จะไว้ที่ layer ด้านบนสุดเลย คราวนี้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราต้องการจะวางยาวไปทั้งคลิปเนี่ยทำยังไงที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ลดขั้นตอนได้นะครับ ก็คือ หลังจากที่เรา Copy นะครับ เราก็เส้น Playhead มาวางตรงจุดสุดท้ายตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Clipboard แล้วก็เลือก Paste นะครับ ใหม่นะเมื่อกี้เราที่มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเรา Copy มันในขณะที่มันอยู่ layer ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่วางเนี่ยมันจะวางทับที่ layer ที่เรา Copy นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้วิธีแบบนี้ครับ เมื่อเราขยับมาด้านบนใช่ไหมครับ เราก็แตะที่เครื่องหมาย Multi Select แล้วก็ลากคลุมไฟล์ 2 ไฟล์นี้นะครับ เหมือนเดิมครับ Clipboard แล้วก็ เลือก Copy นะครับ แล้วก็มาวางต่ออย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ Clipboard อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก Paste ครับ เห็นไหมครับ ตัวไฟล์ก็จะวางต่อไปแล้ว คราวนี้จะทำให้เร็วกว่านี้อีกนะครับสำหรับใครที่ใช้คีย์บอร์ดมาถึงตรงขั้นตอนนี้ก็ใช้วิธีการแตะที่ปุ่ม Command แล้วก็ตัว V พร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ คลิปของผม 2 นาที 3 นาที เสร็จแล้วครับ วางแบบนี้ อันนี้ในกรณีที่เราต้องการ วางตัวไฟล์ที่เป็นไฟล์ลักษณะแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นไฟล์อื่นๆ ก็ได้ที่ดาวน์โหลดมาใช้งาน แล้วก็ต้องการวางแบบให้ยาวคลุมตลอดทั้งคลิปแบบนี้นะครับ ลองดูอีกทีนะครับ หลังจากที่ Copy เสร็จก็คือแตะที่ Clipboard เส้น Playhead ไว้ตรงจุดสุดท้ายก่อนนะครับ ต้องมั่นใจนะครับว่าเราไม่ได้เลือก คือเราต้องไม่เลือกไฟล์ใดๆค้างไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกไฟล์ค้างไว้แบบนี้ มาแตะปุ่มคีย์บอร์ด มันจะไม่มีตัวปุ่ม Paste ให้เราวางนะครับ เพราะฉะนั้นจิ้มพื้นที่ว่างก่อนนะครับ แล้วก็เส้น Playhead มาต่อกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก Paste ครับ แบบนี้เลย แล้วก็ Paste แบบนี้ซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดนะครับ ก็ใช้ ปุ่ม clipboard ตรงนี้นะครับ ในการที่วางไฟล์ที่เรา Copy เพิ่มขึ้นมา ก็ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่ทราบวิธีนี้นะครับที่สามารถทำได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ